สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับลูกปลาอีกแล้วนะคะ ปากน้ำเกรียงไกรสาขา สาม นะคะ วันนี้นะคะ ลูกปลาจะพามาดูตัว โตโยต้าวีออส นะคะ ปี สองพันสิบ นะคะ ราคาเบามาก ราคาแค่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ แถมเป็นรุ่น E ด้วยนะคะอ่าเดี๋ยวดูบริเวณรอบๆเลยนะคะ คันนี้ได้ล้อแม็กจัดเต็มให้เลยนะคะ สีดำกับล้อแม็กดำนะคะ เข้ากันมากเลยนะคะอ่าเดี๋ยวมาดูบริเวณรอบๆด้านหลังบ้างนะคะ
อุ๊ย
นี่ โตโยต้าวีออส นะคะ รุ่น E นะคะ อ่า เป็นรุ่น E แล้วก็ท่อแบบโอ้โหซิ่งๆให้เลยนะคะ ลูกค้าขา นี่ อ่าเดี๋ยวพาดูด้านในบ้างดีกว่า โอ้โห สีเทาตัดด้วยสีครีมกระจกปรับไฟฟ้าแล้วด้วยนะคะ แล้วก็โอ้โหเดิมๆเลยนะคะ หน้าจอเขาให้เดิมๆจากโรงงานรับสายได้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะเบาะหนังด้วยสีครีมเลยอ่ะคันนี้นะคะ ราคาผ่อนประมาณแค่ สี่พัน บาทเท่านั้นนะคะ แต่งซิ่งแบบครบเครื่องแล้ว ใครที่สนใจสามารถติดต่อหาลูกปลาได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สอง ห้า แล้วตามด้วย เก้าพัน นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกปลาต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ